แม่เด้อ
อืมค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่นี่เนาะ พุ่น สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมอีกแล้วมื้อนี้กันเนาะมาพบมาพ้อกันยามแลงๆหลังจาก มื้อเช้านี่แม่น้องค๊อปเตอร์ก็ได้ไปหาอยู่หากินไปหาเห็ดเนาะมื้อเช้านี่ มาบัดนี้กะ ไปหากินตอนเช้าเนาะ ได้แกงเห็ดกินข้าวตอนเช้าแล้วตอนนี้ก็ลงมา อัน พายเตอร์มาหาคุดจิรออยู่ทงหน้าพี่บัดนี้เนาะ สบายดีดู
สบายดี
โดย
นี่แม่เอาเห็นไหม
ฮะเห็นขวดจิรอนะ อ่าเพิ่นพาหาคุดจิรอหากินแรกนะเหมือนไอเตอร์มื้อเช้านี่แม่ไปหา
งูกระปู
อันเฮ็ด
ไม่จะเห็นนะจะเห็นย่างไปก้อยก้อย
ได้ น่ะขวดจิรอพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กระปู
ขวดจี้โป้มเลยเนาะจิ้งหรีดนั่นแหละ ไปมาหาคุด จิรอหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กับบ่หากับบ่มี สิซื้อก็ได้อยู่เฮาก็ หากินก็พอได้กินอยู่เนาะ มีเงินมีคำก็ไปซื้อแนวอื่น
ใช่
หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเนาะ
ใช่แม่
โดย
แม่เขียนหูมัน
หาคุดหาคุดบ่เห็นฮู้ไอเตอร์ก็ได้ แดดแดดมื้อนี้ก็เนาะ แดดคือเก่าอีกแล้วนี่จักมื้อใดฝนสิตกพุ่นน่ะ แมงเตอร์ก็บ้านข้าวแล้วเรียบร้อยแต่กะฝนก็บ่ตกใส่เลยผู้มีแต่อัน เฮ็ดหุ่นไล่กาให้ได้นกอยู่พุ่นเนาะปิวเพลิงเพลิงอยู่พุ่นน่ะ อยู่ใต้พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่แม่
โดย
จะเห็นว่าตอนไปว่านเขาตอนนั้นน่ะประเทศทุนนะ
<laughs> พอได้เห็ดน่ะ เอาขุดไหมดูล่ะ แดดช่ำเนาะเฮาหาขุดตามห่มนี่ก่อนเนาะถ้าแดดถ้ามัน
หุ่นคนอะไรแม่
อันห่มพุ่นมันบดแดดบังพุ่นกะเฮาก็สิไปหาขุดดูทงไร่ทงนาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าให้มัน
นี่แม่แม่เห็นงู
บดก่อนเห็นบ่ลูก
เห็นงูมันแล้ว
โอ้ยมาแม่สิขุดมาใช่ไหม
เริ่มเห็นงูมันแล้ว เออ
<laughs>
ครับแต่ว่านี่
โอ้ยบ่ได้เกิบแม่ไหนเตอะเกิบกับพ่อแม่พี่น้องบ่แน่ขออนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> ไปหาเฮ็ดมื้อเช้านี่ได้นี่น่ะ เกิบจนขาด อื้อเพิ่นน่ะชนข้าวเอา <laughs> ไปหาเฮ็ดอยู่ป่าบ่จักเขาเฮ็ดเนาะ
แม่กดเลยมาเดี๋ยวจับกล้องฮะ
หดอันนั้นเกือบขาดแต่แม่นเตอร์ก็เอาฉีกแพน้ำหัวเลยเฮ็ด
แม่ได้ไหม
อันผูกสายมันเลย มามาแม่สิขุดไหมใช่ไหม
แม่แม่ตัวตายมันมันดิ้นหนุ่ยดูอยู่
หึ ตัวตายใช้อะไรตัวเดียว <laughs> หาขุดได้ตัวเดียวเนาะหากันลงมาเดี๋ยวนี้
แล้วแม่มันดิ้นหนุ่ยดู ฮ่าฮ่าแม่
ใช่หรอ ซับอ่อนกว่าต้นไม้เห็นนะเจ้าหน่อยบ้านกล้าได้นี่ซับถิ่มแน่ด้วยมันอยู่ไหหน้าเขาได้นี่ผู้ซับพื้นถิ่มขึ้นข้างหน้าผู้วางซับตีนได้ อยากช่วยแท้
ตายเลย
ซับพวกไงมันผิดแล้วซับได้บ่ หานะแบ่แดงเชียพุ่นน่ะแบ่ดายใช่พุ่นน่ะแบ่ไผเด้ แต่อื่นขึ้นไปผู้ มาแม่คุดมาลูกหลานมา
ตาดูก่อน
ทับได้บ่
นี่
ไอ้ตาอยู่น้ำเอ้ยซิมเนาะเอ้ยซิมมี่อยู่เทิงเฮือนปุ๊อยู่เทิงเฮือนป้าปุ๊ ฝากป้าไว้มื้อนี้พอเพิ่นก็ยังบ่มา ใช่ ทิมดู ทิมขึ้นข้างหน้าล่ะอ๋อเก่งแท้นี่โอ้ได้เบียกแล้วลูกชายนี่ อดเอาสาบลูกชายใหญ่ก็สำบายแล้วเพิ่นว่าเนาะบ่ซับลูกมันอยู่ข้างหน้าอยู่แต่ไหนยามันดอกยามันดอกลูกซับตัวพี่ดูล่ะ ไอ้เตอร์ซับพี่ดูเออ ระวังซับตีนนะดูเว้ย
แน่เจ้า
ใช่
แน่เจ้าบอกว่า
ซับได้บ่
สบาย
ซับได้ไหมแม่สิขุดไหมขุดจีดอไหม
มันเหลืออยู่
ป้าเดี๋ยวแมงเตอร์หาขุดจีดอจีนายเมื่อกินแรงก่อนเนาะมาสู่ลูกสู่เต้ากินเพื่อพี่น้องไอ้คำบ่หากับบ่มีป้าป้าป้า <laughs> เก่งแท้นี่ลูกชายนี่ชมเป็นผู้ชายดอนแห้งแท้ตุยตุยไป
ยังซับไปได้
อ๋อตะกบใหญ่ก็ซับได้นี่ เก่งขนาดลูกชายข่อยนี่โอ้
ได้ไหม
เรียบร้อย ทิมขึ้นข้างหน้าพอเลย โดยเออดึงรถอ๋อตะ
ยังมาจูดไว้
อืมให้มันแห้งแล้วจึงมาจูดเนาะ ทับตีนได้หรือเปล่า โอเควันนี้มาแม่จีอันคุดที่รอที่นายมาดุเดี๋ยวมันจีค่ำ บอกว่าพอแล้วพอแล้วกระชับจนแนวไอ้เตอร์นี่ ยังบ่ยาอยู่
เวลาไหม
<laughs> มันบ่แล้วก็บ่ยาได้ลูกก็ได้ เอาซิมขึ้นข้างหน้าพอลูก เออไว้ห่างก็ได้เดี๋ยวไว้จูดจ้ะ อ้าวพอแล้วพอแล้วแม่ว่าอยู่
คนลำบากต้องเป็นยังไง
เฮ้
คนลำบากคนจนเป็นยัง
ให้คนจนนะ
เอาดิ
โอ้ย
เอ้ย หาปะ
คนจนข้าวก็มีกินอยู่ดอกเอ้ยเฮ็ดได้จ้ะ จนที่ไหนเฮ็ดซ้ำนี่ก็ว่าจน
เดี๋ยวนั่นเหรอมึงเอง อยู่ทงไทยทงหน้าเฮาน่ะ
มีหยาติ
มีแต่อันนี้
ยามันแล้ว เออฉันน่ะ
แม่นั่นกะ เอาแล้วเดี๋ยวเขาสกองกันเอง
<laughs> เออเออเออ
เฮ้ยขับเกิดมาแล้วขับเกิดมาแล้ว
ยามเนาะ เฮ็ดหยังดูนะตาแมงเตอร์คุดจีดอก่อนให้เตอร์เพิ่น อันชับอันนี้แล้วเมื่อกี้นี่เนาะแมงเตอร์ว่าสิคุดจีดอกับเพิ่นชับไอ้ตาเฮ็ดหยังดูนะลงมาเด้ลงมานะแม่นะ
แม่ หลังจากแม่ไอ เตอร์มาแต่หาเห็ดน้องพ่อพี่น้อง
โดยสบายดีอีกรอบเนาะพ่อพี่น้อง คุดจีดอก่อนมัน
ไอเตอร์กะไอเตอร์ก็อยากไปหาเห็ดน้ำแม่ไว้ตอนเช้า ไอเตอร์ไปโรงเรียนเนาะ
ตื่นมาทันแม่ดอกแม่ไปกระแตเช้า ไปชวนอานางผู้งุ่มไปเลย ย่านเนาะไปอำทางกะ ไก่ช่ำดูเอ้ยเพื่อไปฮะพอดีเจ้าเมื่อย
แม่เพิ่นจดคะแนนมาให้เฮาเลย
เพิ่นเจ๋งบ่ดุ
เพิ่นเซ็งเลยเพิ่นเอาแจกหลานมาให้เฮาเลย
เออเพิ่นอยากไปหาเฮ็ดนำแม่เนาะ มันเซ็ง
มันนี่มันนี่เพิ่นเอาเจียกหลานมาให้เลย ไอ้ต้าสบายดีอยู่ไอ้ต้า
สบายดีเลยลูกล่ะ
เออดีเลยดีเลย
โอ้ย มาหาคุจิดอไปแม่ป้าดุ้งจ้ะ
มาหาคุณตยอ
มาหาแนวกินแดงอ่ะดูอ่ะ นี่น่ะได้ตัวใหญ่เติบไหมเติบ ยิ้มดู
ไงเตอะ
ไอ้ครีมเด้อเฮียนน่ะบ่
ไงเตอะ
มาใช่คุ
จัก
อีแอะอย่างนี้
ไปคีมเด้อโรงเรียนนะวะเขาก็
เอาไม่ฮักแขมัน
เขาก็บ่จัก <laughs> หลังจาก แม่ มันก็กำลังขุดอยู่เนาะ
ถือมาได้แม่ดอกกูนะ
ถ้าถูกกูไป ตาน้อย หลังจากแม่ไอเตอร์แล้วก็กำลังขุดอยู่เนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เอาดูอ่ะตัวน้อยๆตัวน้อยตัวใหญ่
ว้ายแม่ได้หลายเหือไหม หน่อยตรงไหนอะ
เออพักก่อนเดี๋ยวแม่ขุดตัวนี้ก่อน
แม่คลิปใจสุโมงนาทีไรคลิปเจ้านะ
อืมชั่วโมงนาทีกับป้าไว้ก็ได้จังต่ออีกด้วย
สุโมงนาทีห้านาทีเดี๋ยวไร
ออกก่อนลูก
สิบนาทีหกนาทีแปดนาทีไร
โอ้ยเมื่อยแดนั่งเช้าเมื่อย <laughs> เมื่อยแห้งเลย โอ้ยตะ เมื่อยเฮ้ยพี่น้องเอ้ยนั่งเช้าเมื่อยก่อนเนาะเฮาหาขุดใกล้ๆแคมบ้านนี่แหละพี่น่ะไม่ได้ไปไกลดอก หาขุดแถวนี้แหละ ใกล้บ้านนี่ พุ่นมันยังแดดอยู่เนาะพุ่นน่ะแม่เตอร์ขุดแต่พูดพุ่นพุ่นน้ำมาพุ่นน่ะเนาะ อ้านกหลายแท้พุ่นน่ะนกนี่ได้ไปกินข้าวฮะน่ะพุ่นน่ะอ๋อที่เท่า นกกังแกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนกพิราบอยู่น้ำบัดเนี่ยเนาะมัน ลงไปหากินข้าวที่แม่น้องเตอร์บ้านไว้พูน เฮ็ดหุ่นเฮ็ดนั่นไล่ไว้กับมันก็บ่ย่านดอก เดี๋ยวจะหน่อยจะไปขุดอีกใช้ใช้รอดอกเบิ่ง ให้ป้าลุงมึงเนาะฮะ
นี่นะ
ไปกินน้ำแล้วเช้าเมื่อยก่อนเช้าเมื่อยจะหน่อยจะไปขุดอีก
นี่นะป้าลุง
นี่น่ะป้าลุงใช้ลูกละเบิ่ง
นี่นะ
เอ้ยหากได้หน่อยนึงนี่น่ะเนาะ อืม ตัวใหญ่อยู่ไปพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ใช่ดอก โอ้ยเช้าเมื่อยเมื่อยแห้งแล้ววะนี่ฮะเอานอนได้ลูกกัน <laughs> โอ้ยเอาได้ลูกเด้อ จะหน่อยก่อนขุดให้มันพอขวพ่อแจ้วก่อน
นี่นะเด้
ไปกินน้ำเด้ไปเมื่อขอมป้าไปใช่ไป โอ้เมื่อขอมป้าไป
กินน้ำนะ
พุ่นเพื่อนป้าพุ่นอ่ะใกล้อยู่นี่แหละนั่งเช้าห่มก่อนเนาะมันฮ้อนแดดเลย ใช้ไอเตอร์ได้จ้ะไอเตอร์เขตแต่เสียมซักกะเล่ไว้อยู่น่ะไปทางไหนเด้ บ่ดอกไอเตอร์ไปทางไหนจ้ะ เช้าเมื่อยพักผ่อนก่อนจะหน่อยหาคุดเติมอีก มุมเมาลูกอะไรดินขี้ดิน <laughs> ยามันคำเมื่อจังซักเอาเด้องัวบะแดงจังซักน้ำเอา <laughs> โอ้ยมุมเมาหัวกับผมกระดกเลยนี่ให้ลุงตัดผมให้เด้อเด้อ
ฮะ
เมื่อให้ลุงตัดผมมาไปใส่ไป
แม่ได้ต้องเรียนมา
กบใช้ เขียดนะ
อ้าว
โอ้ยเขียดน้อยลูกเอ้ย เขียดน้อยนึงนะบ่แม่นกบเขียดใช่เขียดน้อย เขียดน้อย โดย
แค่แค่น่
มุมเมาไอ้ตาได้
แค่ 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 น่ะ
อยากกินน้ำเย็นนะไอ้เตอร์ไปใช้จ้ะ เตย มาแล้วแม่ลูกไปใช้นั่น ห้าวไอ้เตอร์ไปใช้ดูปู้ไอ้เตอร์พุ่นอะ
ดีแน่ตาไหนเกือบเพียอยู่
โอ้ยเกือบเพีย ไปยังลูกจะไปยังนะแม่เห็นแต่เสียมชักกระแลอยู่ ไปใช้นะ ไล่ยังมาบัดนี่ ใช่
ไอ้แม่กินน้ำก่อนจะเมื่อยนะ
ปู้ ยดูกระชัดจักกลัวมึงไหนตาไอ้เตอร์มาเอาน้ำมาให้ <laughs> ขอบใจอ้ายไหมลูก
น้ำใจได้จ้า
เข้าใจได้ไอ้เตอร์จ้ะ
แม่ น้ำใจได้จะเป็นอย่างแม่
อ่าบ่อ่ะกินลูกกินกินน้ำมาให้แม่กินน้ำเด้อ
แม่แม่คือใครครับ
มียังไงอ่าตัวไอ้น้องก็อยากกินน้ำน่ะ
ใคร
มาให้แม่กินน้ำแม่ได้ลูกเด้อเพิ่นเมื่อเอาน้ำเนาะพอจังจะม้ออยู่ไอ้เตอร์ก็ได้แม่คิดว่าเจ้าไปใช้ด้วย มาให้แม่กินน้ำก่อนจ้ะโอ้ยคอจนแหบเสียงจนแหบ <laughs> เพิ่นไทเตอร์ ขอบใจได้ลูกเด้อ
โดยต้องไปยังไงแม่
อืม อืม
ใช่ บ้า
ยังหน่อยหนึ่งลูกอ่ะกินเออกินไม่แห้งนะไปหาคุดต่ออีกบัดนี้
แม่เขียนนะ ไม่ได้เขียน
ไปหาคุดอีกจังหน่อยเนาะ ให้มันพอขั่วก่อนดูไอ้พุ่นทางงัวพุ่นไหนเนาะแดดบดพุ่นน่ะงัวแซวอยู่พุ่น เดี๋ยวแม่งเตยไปหาคุดอีกก่อนเช้าเมื่อยอีกก่อนหน่อยหนึงแล้วก็กินน้ำกินน้ำมีแห้งเนี่ยอ่ะไอ้เตยอ่ะอ่ะปลาไว้ดูไป อืมไอ้ต้าเอาเกิบไว้น้ำมูลไปดูไป
แม่ไปดิ
เดี๋ยวไปหาคุดต่อก่อนบัดนี้
ด้วยไป
เจ้าไปใช่บัดนี้
ไปหาคุดต่อยหันเด้
ไปหาคุด <laughs> เพื่อเตะเพื่อเตนไปคุดรอบ
บ่ได้คุดจังอันก็บ่ไง
เอาเกิบไปไว้น้ำมูลไปดูเกิบเรา
ไข่บ่ได้แม่
มียังแข่งไปยังนะ
แข่งไข่บ่ได้
อ้าวแข่งไข่ <laughs> ก็ดีแต่มันจังไม่ได้ชื่อไข่ต้มด้วยแข่งไข่ <laughs> โอ้ยแข่งไข่
แม่อยากกินไข่อะไร
พ่อแม่พี่น้องคนจีฮูดน้ำเจ้าอยู่ว่าแข่งไข่นี่
โอ้โอ้ เจ็บ
ป้าป้าป้าจะป้าเราไปหาคุดอีกไปเอามาแม่เกิบน้องนะลูก เอาเกิบน้องไปไว้น้ำมูมันยันบ่เห็นหงมันยันบ่เห็นพุ่นรอไปทางงัวพุ่นแล้วแดดอ่อนแล้วบัดนี้หาคุดทั้งพุ่นแล้ว มันสิมีขวยมันหลายเนาะพี่ขวยที่แม่นเตอร์คุดเมื่อกี้พี่น่ะเจือกันเนี่ยพอ
แม่ต้องคุมนะแม่
ฮะ ตัวขุมยังแข็งหักไอ้ลูกไอ้ไปไปรอไปตะหนาวไป จนค่ำมานี่เนาะ แมงเตอร์กับสิเมื่อได้บัดนี้โอ้ มีลูกหลานเพิ่นมาเดินทำโรงเรียนมาเตะบาน
อย่ามาสร้างแบบเพิ่งงานไหม
เตะต่ออยู่ทงไห้ทงนาบรรยากาศยามแรงๆแม่พี่น้องเลย พุ่นไอเตอร์กับมีหมู่มาไม่ไอพลมาคุดน้ำมาพุ่น แม่เพิ่นก็นั่งเฝ้างัวอยู่พุ่นน่ะเนาะ พากันนั่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายยามแลงขาลาดเขาโคกเขาแค่ได้เนาะค่ำได้ ไว้ฝน
แม่โทรศัพท์ ไปดิน้องมัน
ถือเอาได้ลูกเอ้ยไปถือเอาเกือบจ้ะน่ะดอกเมื่อน่ะไปเบิ่ง
แม่
ให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งอันจิรอก่อนเบิ่ง คนขาวนอนวาบอยู่อันนี้ บ่ฝน
เอาแม่
บ่คุดจิรอยังหาวนอนอยู่
ปูขึ้นได้หนึ่ง
งานหมู่กับเมื่อได้นะมันค่ำเลยที่ไปแล้ว
ถิ่มแล้วกระปูนะ นี่
ถือแม่เกือบจ้ะน่ะไปให้ผลเมื่อไปผล เมื่อบ่ เมื่อหาให้ดูให้กินแล้วค่ะมาทีมชาติดูนะ
ทีมเขียนนี่
อืมเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ้าเหี่ยพ่อแม่พี่น้องเขาได้กินแรงเนาะ ลูกมีแต่กินในเตอร์มั้งเนี่ย พอได้กินหมูแดงขั่วแจ่วเอาเนาะเตอ แจ่วกินจิโร่ ตัวใหญ่อยู่พ่อพี่น้องเนาะตัวใหญ่ตัวน้อยน่ะ อืม หนึ่งเตอร์สามเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเมื่อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้เนาะ ทำเลยพูดไอ้ตากระดูกข้างกระชากอยู่มาถือเอาลูกถือเอาคู่ดูไป
ได้ได้ได้
ได้ยังลูกล่ะโอ้ยมุมมาลูกกับปล่อยให้ดินขี้ดินตามกะละสามแม่คุดแล้วไปลูกไปเมื่อไปถือเอาคู่น่ะ
ไม่ทำนะ
เออบักไหลไรเกิบอ่ะลูกอ่ะใช่เกิบเมื่อเนาะลูกเนาะ
พี่มาดูดิ
โดย ป้าแม่พาเมื่อป้าลูกป้าเอาถือเอาคู่เด้อเด้อ ใส่เจื้อใส่มันถือเบื้องแน่ พาลูกเมื่ออะไรบัดนี้คำเลยเนาะ แม่พี่น้องเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่เพื่อนพุ่นแหละเนาะค่ำแล้วมื้อนี้กะอีกมื้อใหม่ มื้อนี้ผ่านไปเดี๋ยวมื้อใหม่อีกต่ออีกเนาะ มาถือเอาคู่ลูกใส่เกือบด้วยเตอะ เอาใส่เกือบแม่ตาไปไปบอกให้ผลนะแม่ลูก
ก้อนขี้แตก
บอกให้ผลนะแม่
พร้อมกันนอนเหรอ
เมื่อป่ะ เมื่อได้ผลเด้อ <laughs> ไอ้ผลเลี้ยงงัวกับแม่เพิ่นพุ่นน่ะกับประตูพุ่นน่ะ ไปเมื่อสาเฮาไป
แม่แม่ แม่
เอ้ย
แม่ยังใจเหลืออยู่
ไปถือเอาคู่น่ะ
จะมาทอดไข่กินก็เข้ม
เอออยากกินจีดอกกันยังพอไปเดี๋ยวแม่ไม่ซื้อไข่ให้นะเพื่อนป้าจ้ะไปถือเอาคู่ลูก เมื่อแล้วจ้ะ
แม่
เด้อเมื่อป้าเด้อบอกไอ้ผลไหม ไปเมื่อเมื่อหาแจวจีดอกก่อน เมื่อแจวเมื่อหาเกลือเป็ดเกลือไก่เมื่อหนึ่งข้าวน้ำแบบนี้ค่ำเลย
แม่มี
ผู้น่ะมาก็ยืนดัดอยู่ดุไปบอกไอ้ผลเมื่อป้าได้ผลเลย ป้าป้า ย่างลูกย่าง
ไหนลูกเอ้ย
<laughs> ดูเอ้ย เฮ้ยไปลูกไปวางลมเด้อ
คนเป็นลูก
ไปโอเคเนาะไปพี่น้องแม่น้องคอปเตอร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ลูกเป็นไง คิดดูนี่นะ
ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้แม่น้องคอปเตอร์สิขอลาลงแล้ว ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องคอปเตอร์เนาะที่บอ
ต้องไปได้
อัน
ไปได้
เปิดบัวนายแม่น้องคอปเตอร์เนาะไทย ไปแบบซี่แล้วให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาลงแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีลูก
มามา สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีอาตาสบายดีจะดินน้ำได้ ไม่แต่ขี้ตมไปเมื่อหามน้ำได้ปะเนี่ยครับเนี่ย สบายดีเด้อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้า